สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็มาเจอกันแล้วครับวันนี้โอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลยนะครับกับต้าแมคโครสเมิง Excavator นะครับผม กับเลแท็กเตอร์นะครับพี่เดียวซุ้มล้อเหล็กเนาะ บรรยากาศ5 โมงกว่าแล้วนะครับเกือบ6 โมงแล้วนะครับ วันนี้โอ้ไม่ได้มาเจอกันเลยนะครับกับพี่เดียวเนาะต่างฝ่ายต่างยุ่งนะครับผมกับเลแท็กเตอร์ก็ทำงานทั้งวันนะครับวันนี้ ไม่ได้มาหาพี่เดียวเลยครับงานทำ เหลือวันพรุ่งนี้ฝั่งนี้ด้วยครับนะครับผมฝั่งนั้นก็เกา slope มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขุดฝังท่อเนาะนะครับ วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยนะครับ เอา พอเรายุ่งเสร็จใช่ไหมพี่น้องเดี๋ยวพาหาปลาเนาะบัดเนี่ย เดี๋ยว พาจับปลาเนาะ ลูกพี่เปิดทางน้ำแล้ว นะครับอยู่กับเลแท็กเตอร์นะ กับบรรยากาศเดิมๆเก่าๆนะครับนี่ โคคันนี้ชอบหาปลานะครับ เนี่ยไม่ได้มาดูหน้างานเลยวันนี้ครับ ยุ่งยุ่งยุ่ง เจอไหม ไหนปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนละ
นั่นเหรอ เฮ้ยมันไอ้นั่น เฮ้ยเจ้าไปแล้ว ตั้งไม่รู้ ไม่เหรอ
แล้วน้ำมันไม่แห้งของพี่เดียว
ดูว่าพี่เดียวทำให้แห้งนะ
นี่ อ๋อแสดงว่าต้อง
ตอนนี้ไอ้ดิ ไม่ได้ ไม่ได้
เฟลหน้า อาจารย์เลียวแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะครับไม่หาปลาเอาเฟรมหน้าแล้วบัดเนี่ยนะครับผม ก็อยู่กันมันอย่างนี้ครับบรรยากาศทีมงานนะครับเนาะสนุกสนานนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตาแมคโครเสมิงเนาะ Excavator กับอาจารย์เลแท็กเตอร์นะครับพี่เดียวซุ้มล้อเหล็กกับทีมงานน้องอองแท็กเตอร์เนาะนะครับ บรรยากาศงานฟาร์มนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นไปนั่งเล่นหน่อยนะครับ เล่น มุมสูงเนาะ เดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับเผื่อได้ขึ้นไป
ต้นไม้กับต้นไม้ไว้ ต้นไม้อะไรโจ้ไว้
งานของพี่เดี่ยววันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ลุยต่อนะครับ เนี่ย
แดงลูก
งานวันก่อนที่ถ่ายให้ดูนะครับมุมสูงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปูพีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูหน้างานเนาะ อาจารย์เดี่ยวเนาะนะครับซุ้มล้อเหล็ก เนี่ยวันนี้นะครับกับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวแต่ง ทั้งวันเลยนู่นยาวถึงนู่นนะครับตรงนี้ก็พรุ่งนี้ถึงฝั่งนี้อีกนะครับให้สวย นะครับ กับพี่เดียวเนาะนะครับ หาปลากัน แล้ว ไหน แล้วน้ำมันไม่แห้งเลยทำไงพี่ปะเนี่ย น่าจะไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำค่อนข้างโอ้ปลาอยู่นู่นนะตรงกลางนู่น นะ น่าจะจอดก่อนครับจอดก่อนนะครับ น่าจะไม่ได้หรอก เรา อะ โอ้ นี่
ข้าวในโรงนี่เราไม่เข้า เล็กไม่ได้เจียงนะมาข้าวในโรงนี่
นี่
มาแล้วเว้ย
โอ้แสดงว่าปลาเยอะนะพี่เดียว ไปนู่นนะ หรือน้ำทางนี้มันตื้นอยู่ ครับอ๋อ
นี่เราบุกยาวเรียบร้อยเลย
ฮะ
ยาว
น้ำมันไม่แห้งด้วยเนาะบัดเนี่ย
แม่มาตา ถอดเลยนี่
กำลังวางแผนหาปลาอยู่พี่น้อง นะครับ FC เนาะทุกท่าน คิดก่อนจะเอาแบบไหน จอดดีกว่าครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่ได้ปลาแล้วนะครับน้ำยังเยอะเกินเนาะ FC ทุกท่านเนาะนะครับผม นี่ บรรยากาศครับบรรยากาศ เนี่ยรุ่นมันมานี่ มันไม่เข้านะพี่เดียวเนาะ
เต็มเลยทีแรกอะทีแรกอะ
ครับ
เต็มเลย
โอ้พลาดพลาดพลาด
ไม่ได้ที่
ก็เสร็จเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพรุ่งนี้เนาะนะครับกับคลิปนี้เนาะ นะครับน่าจะจอดก่อนแล้วนะครับปลาน้ำเยอะเกินนะครับ หลังเลิกงานเนาะ บรรยากาศที่สวยท้องฟ้าครับที่สวยนะครับนี่ งานฟาร์มนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พักกันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม FC ทุกท่านเนาะ ฝากกับทีมงานเราแท็กเตอร์ต้าเม็คโคสะเมิงเลแท็กเตอร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ